ทีนี้มาถึงกรณีของคุณยิ่งลักษณ์ชินวัตร นะ ก็เคยวิเคราะห์วิจารณ์กันไปแล้ว ทักษิณพูดเมื่อ สงกรานต์ปีนี้แหละครับ ว่าปีหน้าเนี่ยสงกรานต์นี่ปูเนี่ยก็คงจะได้กลับมา ทำบุญสงกรานต์ด้วยกันประมาณนั้นแหละครับ พูดด้วยอารมณ์ดีตอนนั้นทักษิณก็เพิ่งฟื้นค่ายใหม่ๆนะจริงๆน่าจะฟื้นมานานแล้วแหละไปเชียงใหม่รู้สึก ยังสวม เปลือกคอหรือเปล่าก็ไม่รู้ลืมซะแล้วนะไปเชียงใหม่ถอดแล้วเนี่ยตอนนั้น บอกว่าคุณยิ่งลักษณ์อาจจะได้กลับมาปีหน้า68สงกรานต์ ส่วนคุณอุ๊งอิ๊งแพทองธาร นะให้สัมภาษณ์เมื่อวานนี้แหละครับ บอกว่าการที่คุณบุญทรงออกจากคุก ไม่ได้เกี่ยวกับคุณยิ่งลักษณ์ชินวัตร มันเป็นคนละสถานการณ์ใช้คำว่าคนละสถานการณ์ ก็ไม่มีอะไรเป็นพิเศษ นะก็มีการติดต่อกันอยู่ นะ วันนี้ผักกาดหอมเลยเขียนบทความเลยเอ้ย คุณยิ่งลักษณ์นั้นเป็นคนหนีคดีนะนายกคุยกับคนหนีคดีได้ยังไง เดี๋ยวก็โดนข้อหาหรอก นี่แหละครับ คำถามสำคัญวันนี้ก็คือคุณยิ่งลักษณ์จะกลับมาหรือไม่ เรียนแล้วนะครับ คุณยิ่งลักษณ์ตอนนี้นี่เคลียร์ทุกอย่างเรียบร้อยหมดแล้ว เหลือโทษคดีนี่แหละครับ ข้อหาปล่อยปละละเลยนี่ ทุจริตจำนำข้าวเนี่ย5 ปี ออกมาเนี่ยนะถ้ากลับมาเนี่ยนะ ก็ต้องรายงานตัว ตำรวจต้องไปคุมตัวอย่างเดียว ก็เหมือนคุณทักษิณกลับมานั่นแหละครับก็ต้องไปศาล แล้วก็นำตัวส่ง เรือนจำ นะ แต่เที่ยวนี้คุณยิ่งลักษณ์นี่ จะเล่นบทป่วยโคม่าป่วยเป็นร้อยโรค10 โรค4 โรคนี่นะอย่างคุณทักษิณก็คงไม่ได้แล้ว เพราะร่างกายคุณยิ่งลักษณ์นั้นนี่นะยังไงเสียนี่ ถึงเมษาปีหน้าถ้าจะมานะป่วยไม่ทันแล้วล่ะครับ ก็เลยวิเคราะห์วิจารณ์กันว่าแล้วคุณยิ่งลักษณ์จะกลับมาได้ยังไง จริงๆก็ไม่ต้องกลับมาได้ยังไงหรอกครับกลับมาได้ทุกเมื่อก่อนเมษาก็กลับมาได้ เดือนหน้าก็ยังกลับมาได้เลยมกรามาฉลองปีใหม่เลย แต่สำคัญฉลองอยู่ที่ไหนก็อีกเรื่องหนึ่ง ก็มาเข้าสู่กระบวนการยุติธรรม นะ ดังนั้นนี่ ถ้าให้ผมฟันธงผมก็ยังเชื่อว่าตอนนี้นะครับ ไม่มีช่องทางพิเศษ ให้กับคุณยิ่งลักษณ์ ที่จะเหมือนเป็นทักษิณโมเดล ที่จะสบายสุดๆโคตรสุดๆแบบคุณทักษิณนะครับ แต่คุณยิ่งลักษณ์คงจะมีการผ่อนคลาย ด้วยกฎระเบียบกติกาใหม่ๆของกระทรวงยุติธรรมกรมราชทัณฑ์ อย่างแน่นอน สำคัญคุณยิ่งลักษณ์ใจถึงไหมจะกล้ากลับมาไหมกลับมาก็ ตำรวจคุมตัวไปศาล นะปั๊มนิ้วมือโน่นนี่นั่นแล้วก็เอาไปคุมตัว ที่น่าสนใจมากวันนี้นะท่านผู้ชม ก็คือมีคำสัมภาษณ์ของคุณทวีสอดส่องนะ ทวีสอดส่องเรื่องนี้แหละครับ ผมเนี่ยเพิ่งก่อนเข้าห้องส่งมาเนี่ยนะ ทวีแจงระเบียบคุมขังนอกเรือนจำทันใช้ก่อนสิ้นปีนี้ช่วยนักโทษชั้นดี นะ คือแน่นอนแหละคุณยิ่งลักษณ์กลับมาก็ต้องเดินตามพรบราชทัณฑ์2560ต้องใช้กติกากฎกระทรวง2563นะซึ่งมีการพัฒนามาโดยลำดับนะ แล้วสุดท้ายก็คือต้องใช้ระเบียบ อะไรครับ นี่ระเบียบนี้ ระเบียบกรมราชทัณฑ์ว่าด้วยการดำเนินการสำหรับการคุมขังในสถานที่คุมขังพ.ศ. 2566อ่านไปก็ยืดยาว คืออันนี้หมายถึงว่าเป็นระเบียบว่าด้วยคุกนอกเรือนจำ สถานที่คุมขังที่ไม่ใช่คลองเปรมไม่ใช่บางขวางไม่ใช่เรือนจำอ่ะ เป็นสถานที่อื่น ซึ่งจะมีรายละเอียดมีกติกาเขียนไว้ชัดเจน จะเป็นโรงเรียนจะเป็นบ้านเป็นอะไรกันแล้วแต่นะครับ สำคัญคุณทวีบอกว่า น่าจะใช้ได้ทัน นี่นะ คุณทวีบอกว่าทวีสอดส่องนะครับตามหลักกฎหมายหากโทษรุนแรงก็ต้องอยู่ในเรือนจำ เมื่อใกล้ครบกำหนดหรือโทษน้อยลงหรือเป็นนักโทษชั้นดีได้ฝึกอาชีพจะต้องเตรียมความพร้อมก่อนปล่อย เพราะเรือนจำมีไว้ออกไม่ใช่เข้าอย่างเดียว สอดคล้องกับหลักสิทธิมนุษยชนเช่นผู้ป่วยมะเร็งหญิงตั้งครรภ์ หรือผู้สูงอายุที่ไม่ก่อเหตุร้ายซ้ำ ซึ่งเรือนจำต้องพิจารณาออกกฎเกณฑ์ อย่างไรก็ตามคาดว่าน่าจะใช้ทันสิ้นปี 67 จะได้เห็นผู้ต้องขังล็อตแรกทดลองใช้ระเบียบฉบับนี้ แต่ต้องรอประกาศราชกิจจานุเบกษาเสียก่อน นะถ้ามองในแง่โลกสวยนะ คุณยิ่งลักษณ์ถ้ากลับมาเนี่ยก็อาจจะ ทำยังไงให้อยู่ในล็อตแรกนี้แหละครับ คุกนอกเรือนจำ ชิวๆนะ ได้ไหมต้องไปดูกติกาอีกทีหนึ่ง นี่คือหนทางแรกที่คุณยิ่งลักษณ์จะเข้ามาได้ นะไม่ต้องซีเรียสไม่ต้องคิดอะไรพิสดาร ใช้ตรงนี้แหละครับเป็นช่องลอด นะลอดกฎหมายอะ ลอดระเบียบ ไม่ใช่หนีนะ คืออยู่กับกฎหมายแต่ว่า ใช้กฎหมายให้เป็นประมาณนั้นแหละ ซึ่งถ้าแบบนี้ก็ ไม่ได้เหนือชั้นกว่าทักษิณ เพราะคุณทักษิณไม่มีใครเหนือชั้นกว่าอีกแล้ว นะ ตอนนี้รอดูว่ากฎหมายจะเอาแกอยู่ไหมเท่านั้นแหละกรณีชั้น14นะผมหมายถึงกรณีชั้น14ซึ่งเดือนกุมภาพันธ์เนี่ยรู้เรื่องนะข้าราชการนี่ หลายคนก็คงหนาวๆร้อนๆตอนนี้แต่คุณทักษิณก็ยังไม่น่าจะมีอาการ สักเท่าใดนักเท่าที่สังเกตภาษากายนะ นั่นคือทางเลือกแรกทางเลือกที่สองของคุณยิ่งลักษณ์ก็คือ อันนี้เขาว่ากันมา ผมก็ยังไม่เห็นช่องทาง ว่าจะเป็นไปได้ นะ สักเท่าใดนัก คือไปรื้อฟื้นคดี รับจำนำข้าวหาทางรื้อฟื้นคดีขึ้นมาใหม่ นะ คือตอนนี้นี่ ก็จะมีข้อมูล นะคุณอ้วนก็ไปกินข้าว10 ปีให้ดูแล้วคุณโน้นก็บอกว่าคดีนี้ คดีจำนำข้าวของคุณยิ่งลักษณ์นี่ไม่ได้เป็นการทุจริตแค่การปล่อยปละละเลย157ธรรมดาธรรมดาเท่านั้นแหละ ไม่หนักหนาสาหัส ทำยังไงรื้อฟื้นขึ้นมาได้แล้วก็สู้คดีประกันตัวออกมาสู้คดี แล้วก็ว่ากันไป นี่ก็อีกหนทางหนึ่ง หนทางที่3อาศัยการนิรโทษกรรม ซึ่งเดือนนี้เดือนหน้าเนี่ยนะจะเข้าสภาเนี่ยอันนี้ไม่อยู่ในข่ายแน่นอน คดีทุจริตคดี112คดีอาญาร้ายแรง ฆ่าคนตายอย่างเนี้ยไม่อยู่ในข่าย ที่เขาจะพิจารณากันใน ปลายเดือนนี้หรือต้นเดือนหน้า นะครับ ดังนั้น สองหนทางแรกก็คือเป็นทางเลือกของคุณยิ่งลักษณ์ ซึ่งฟังดูแล้วคุณยิ่งลักษณ์ก็ไม่น่าจะสบายใจสักเท่าใดนักนะครับ แล้วเราก็ต้องรอดู พัฒนาการนะ ที่คุณทวีว่าไว้วันนี้แหละให้สัมภาษณ์ไว้ในวันนี้ว่า มันจะ มีรูปแบบหน้าตายังไงไอ้คุกนอกเรือนจำนั้น นะ มีสักที่ไหมให้คุณยิ่งลักษณ์ ได้ใช้สอย นี่คือ สิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นนะครับ แต่แน่นอนแล้วครับถ้ามาแบบ ทักษิณโมเดลนะคือไม่ติดคุกแม้แต่วันเดียวเนี่ยนะ ผมว่า เดือดร้อนถึงรัฐบาลอุ๊งอิ๊งแน่ รัฐบาลโดนประท้วงแน่นอน นะความระส่ำ ก็จะเกิดขึ้นได้ง่ายๆนะ